ก็มาออก หน่วยเคลื่อนที่ ให้กับตำบลแรกก็คือตำบลวังด้งนะครับ วันนี้มีใครไปตัดแว่นหรือยังครับ ตัดหรือยังครับ ผมเอาแพทย์มาด้วยนะ เอาทนายมาด้วยนะ ใครกลั่นแกล้งไปปรึกษาทนายฝั่งกฎหมายอยู่ทางไหนครับ อยู่ฝั่งไหน ฝั่งนู้นครับ ใครกลั่นแกล้งมีปัญหา ไปปรึกษาฝ่ายกฎหมายนะครับ ใคร ป่วยเดี๋ยวมีแพทย์ เดี๋ยวเขาเขียนใบสั่งยาไว้ให้ แล้วเดี๋ยวเอายาใบสั่งยาเนี่ย ผมจะให้ ใบสั่งยาให้ แล้วก็ให้อสมไปให้ที่บ้านโอเคไหมครับ โอเคไหมฮะ โอเค วันนี้สสมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า ผมเป็นสสได้มา3 เดือนครับ3 เดือน วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาออกมาเจอคุณป้า คุณน้าคุณลุงคุณพี่ ที่ผมอยากมาเจอวันนี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะผมรู้ว่าวันนี้ ผมอยากเป็นสสที่มาฟังปัญหาของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะวังด้งเนี่ยต้องบอกว่าผมให้ความสำคัญมาก ปัญหาวังด้งมากๆที่ผมเจอนะครับ ขอไฟเป็นไหมครับ ขอไฟได้ไหมครับวังด้ง ขอไฟได้ไหมฮะ ได้ไหม พื้นที่เมืองกาญบางพื้นที่เนี่ยยังขอไฟขอน้ำไม่ได้ แล้วก็เป็นมาหลายหลายสิบปีมากนะครับ แต่ตอนนี้รัฐบาลกำลังจะแก้ไขกฎหมายข้อนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องคนเมืองกาญเนี่ยสามารถขอน้ำขอไฟได้ ถ้าใครชอบปรบมือเลยครับ หลักประกันสุขภาพ 30 บาท ปัจจุบันใครที่ไปรักษาโรงพยาบาลต่างๆ ก็จะต้องใช้สิทธิ์30 บาท ใครใช้สิทธิ์30 บาทรักษาทุกโรคบ้างยกมือหน่อย โอ้ แม่สอสอไปรักษาโรงพยาบาลพหล ยัง ต้องใช้เวลารอคุณหมอหลายชั่วโมง บางครั้งเนี่ยครับเรามาจากต่างจังหวัดเนี่ยเรามาจากต่างอำเภอเนี่ยต้องนั่งรถมาเนี่ย การดูแลรักษาก็ไม่ทั่วถึงใช่ไหมครับ เพราะแพทย์และบุคลากรรวมทั้งอาคารน่ะไม่มากพอ พรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะพวกเราจะผลักดันให้พหลเนี่ยมีอาคารเพิ่ม มีการรักษาเพิ่มเพื่อรับรองพี่น้องประชาชนคนเมืองกาญทุกคนครับ ดีไหมครับ หลังจากนี้เมืองกาญจะเปลี่ยนไปครับพ่อแม่พี่น้อง วังด้งผมคุยกับท่านสจ พื้นที่ไหนไม่มีไฟ พื้นที่ไหนไม่มีถนน เราจะทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในการผลักดันของท่านนายก ท่านสจท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านปรบมือให้ท่านหน่อยครับ ดังนั้น รอบนี้ เรามีสสคนรุ่นใหม่ เรามีนักการเมืองคนรุ่นใหม่ สิ่งสำคัญวันนี้นะครับ ไม่ใช่ของการที่ผมมาเพื่อพูดเรื่องนโยบาย แต่วันนี้นะครับ ต้องเลือกคนเก่งอย่างหมอประวัติด้วยนะครับ ผมได้คุยกับหมอประวัติเนี่ยคุณหมอประวัติทำโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยนะครับ จากโรงพยาบาลรัฐเนี่ยเป็นเหมือนโรงพยาบาลเอกชนเลยครับ ใครเคยไปโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยไหมครับ นี่ครับคนที่ทำให้โรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ย วันนี้ผมเอาคนเก่งมีคุณภาพ และมีผลลัพธ์ชัดเจนมาฝากไว้กับพี่น้องวังด้งทุกคน แต่สาระสำคัญในวันนี้ วันที่จะต้องเลือกนายกอบต อบจ วันที่ 22 ทุกคนต้องออกไปเลือกเบอร์ 2นะครับ